แอบอ้างกันแบบนี้ บัวขาว เดือดจัดจ่อฟ้อง เว็บพนัน นำรูปชวนเล่นพนันออนไลน์ ดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยเดือดจัดรับไม่ได้กับการกระทำของเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่นำภาพของตนไปชักชวนให้ประชาชนและเยาวชนหันมาเล่นการพนันอย่างโจ๋งครึ่ม โดยงานนี้ยอดนักชกชาวไทยวัย 41 ปีเตรียมตั้งทีมกฎหมายเดินหน้าแจ้งความเอาผิดเว็บพนันที่นำภาพของเจ้าตัวไปโปรโมทพร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันทุกชนิดที่ปรากฏในตอนนี้ อย่างที่รู้กันดีว่าชื่อของบัวขาวบัญชาเมฆกลายเป็นที่รู้จักของแฟนมวยชาวไทยและต่างชาติได้รับความนิยมเป็นอย่างมากด้วยชื่อเสียงที่สั่งสมมาตั้งแต่การคว้าแชมป์K-1 World Max ได้2สมัยในปี 2004 และปี 2006 รวมทั้งเคยเดินทางไปชกมาแล้วทั้งในหลายประเทศทั่วโลก ทำให้เว็บพนันเหล่านั้นนำภาพของยอดมวยชาวไทยไปโปรโมทชักชวนให้ประชาชนและเยาวชนหลงเชื่อหันมาเล่นการพนันซึ่งถือเป็นภัยต่อลูกหลานและภัยความมั่นคงต่อชาติสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกมหาชนขวัญใจชาวไทยนอกเหนือจากบทบาทหน้าที่นักกีฬาแล้วเจ้าตัวยังมีตำแหน่งทางทหารคือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆและยังเป็นผู้นำในการเผยแพร่ศิลปมวยไทยให้กับกองทัพรวมทั้งเคยเป็นครูฝึกให้กับทหารสหรัฐในการฝึกครอบรักโล 2023 ระหว่างทหารอเมริกันและทหารไทยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา